สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 11.asia มาติดตามความคืบหน้าโครงการรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพกันบ้าง ล่าสุดกรมการขนส่งทางรางได้ลงตรวจความคืบหน้าช่วงบ้านกลับโคกกระเทียมที่มีโครงสร้างทางยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทย พบมีความคืบหน้าร้อยละ 61.13 เร็วกว่าแผนงานร้อยละ 9.71 เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ มีรายงานข่าวจากกรมการขนส่งทางรางว่าเมื่อวันที่ 21-22 ตุลาคมที่ผ่านมา ดร.พิเชษฐ์ คุณาธรรมรักษ์ รองอธิบดีกรมการขนส่งทางราง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางราง ได้ติดตามความก้าวหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพที่สำนักงานโครงการโคกกระเทียม พร้อมลงพื้นที่สถานีท่าแค สถานีลพบุรี 2 และสถานีบ้านกลับ โดยมีนายชัยยาวงศ์สิทธิพรรุ่ง วิศวกรโครงการ ฝ่ายโครงการพิเศษและก่อสร้าง การรถไฟแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยบริษัทที่ปรึกษาควบคุมงาน และบริษัทผู้รับจ้างก่อสร้างให้การต้อนรับสำหรับโครงการรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพ แบ่งออกเป็น 3 สัญญาได้แก่ สัญญาที่ 1 ช่วงบ้านกลับโคกกระเทียม 29 กิโลเมตร แบ่งเป็นทางรถไฟยกระดับ 19 กิโลเมตร และระดับพื้น 10 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นทางรถไฟยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีการก่อสร้างสถานีใหม่ 1 แห่ง คือสถานีลพบุรี 2 บนทางหลวงหมายเลข 366 พร้อมทั้งอยู่ระหว่างการเตรียมปรับปรุงสถานีบ้านกลับ 1 สถานี มีความคืบหน้าร้อยละ 61.13 เร็วกว่าแผนงานร้อยละ 9.71 สัญญาที่ 2 ช่วงท่าแคปากน้ำโพ ระยะทาง 116 กิโลเมตร เป็นโครงสร้างระดับพื้นทั้งหมด โดยก่อสร้างสถานีใหม่ 4 สถานี และปรับปรุงสถานีเดิม 13 สถานี รวม 17 สถานี ก่อสร้างเป็นชานชาลาสูง 1.10 เมตร ทุกสถานีตามรูปแบบสัญญา และอาคารควบคุมการเดินรถหรือ CTC ที่สถานีนครสวรรค์ 1 แห่ง มีความคืบหน้าร้อยละ 69.68 สำหรับสัญญาที่ 3 งานระบบอาณัติสัญญาณ มีความคืบหน้าร้อยละ 11.68 สำหรับสถานีท่าแคและสถานีบ้านกลับจะดำเนินการปรับปรุงสถานีเดิมให้มีความแข็งแรงและรองรับการให้บริการมากขึ้น ส่วนสถานีลพบุรี 2 อยู่ระหว่างการก่อสร้างใหม่ ตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลข 366 หรือถนนเลี่ยงเมืองลพบุรี มี 4 ทางแบ่งเป็น 3 ชั้น คือชั้นระดับดิน ชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสาร และชั้นชานชาลา นอกจากนี้ได้ลงพื้นที่เพื่อสำรวจสถานที่ท่องเที่ยว ณ ทางรถไฟลอยน้ำโคกสลุงจังหวัดลพบุรี ในเบื้องต้นคาดว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยจะเปิดให้บริการขบวนรถไฟท่องเที่ยว สะพานรถไฟลอยน้ำโคกสลุงในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน 2564 โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ในเส้นทางสายเหนือ ช่วงลพบุรีปากน้ำโพนี้ มีระยะทาง 145 กิโลเมตร จำนวน 20 สถานี งบประมาณในการก่อสร้าง 21,467 ล้านบาท ตามแผนจะแล้วเสร็จในปี 2566 ซึ่งโครงการนี้เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาระบบรางภายใต้แผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของไทย พ.ศ. 2558 ถึง 2565 ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเดินทางและขนส่ง ช่วยเสริมสร้างโครงข่ายคมนาคมขนส่งของไทยให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ช่วยกระจายความเจริญสู่ภูมิภาคและท้องถิ่น ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ซึ่งจะเป็นก้าวย่างสำคัญในการพลิกโฉมการขนส่งทางรางของไทยครับ หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมทุกคลิปเด็ดครับ